สวัสดีครับพบกับพี่แขกอีกแล้วนะครับกับทางช่อง Basic Style เรื่องง่ายๆที่ใครก็ทำได้นะครับ คือวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดนะฮะ ซึ่งตอนนี้เป็นกระแสดราม่ามากๆเลยคือเรื่องของ คนละครึ่งครับที่โครงการรัฐให้มานะครับ คือตอนนี้หลายๆคน อย่างเพื่อนๆที่ทำงานผมนะครับก็บางคนก็ยังไม่รู้เลยครับว่า มีโครงการนี้ด้วยเหรอ พอผมแจ้งข่าวไปก็รู้สึกว่าเสียดายนะครับตอนนี้ยอด10 ล้านนะครับเต็มแล้วนะครับ ยอด10 ล้านคนนี้เต็มไปหมดแล้วนะครับ แต่ ก็ใช่ว่าจะแย่สักทีเดียวนะครับคือตอนนี้นะครับทางรัฐนะครับ ได้เปิดอีกหนึ่งครั้งครับหรืออีกหนึ่งรอบคือในวันที่10 พฤศจิกายนนี้นะครับ แต่เรื่องของเวลานั้น และให้อีกกี่สิทธิ์กี่คนนั้นอันนี้ผมยังไม่ทราบนะครับแต่ผมเพียงแค่ทราบมาว่าวันที่10 พฤศจิกายนนี้ครับมีรอบ2แน่นอนและรอบ2นั้นมาจากไหนครับรอบ2นั้นก็คือได้มาจากเก็บตก10 ล้านแรกนะครับที่บางคนสมัครแล้ว แต่คุณสมบัติไม่ผ่าน ที่บางคนสมัครแล้วยังไม่ไปใช้สิทธิ์ รวมๆแล้วนะครับก็คือจะเก็บตกทั้งสองกรณีนี้ทั้งสองเคสนี้นะครับแล้วนำมาเปิดลงทะเบียนอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ ทราบข่าวแล้วแล้วก็ยังไม่ลงทะเบียนนะครับติดตามได้เลยนะครับว่าทาง วันที่ 10 พย.นี้รัฐบาลนะครับจะเปิดให้ใช้สิทธิ์อีกกี่ท่านลงทะเบียนอีกกี่คนนะครับ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับแต่ผมรู้ข่าวแล้วจะรีบแจ้งนะครับ